คู่มือการปฏิบัติงานเรื่อง การปฏิบัติงานเมื่อพบวัตถุระเบิด วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานได้อย่างครบถ้วนถูกต้อง สอง เพื่อป้องกันเหตุและลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากอันตรายของวัตถุระเบิด สาม เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยภายในพื้นที่ท่าอากาศยาน สี่ เพื่อลดผลกระทบร้ายแรงต่อความปลอดภัย ขั้นตอนการปฏิบัติงานกรณีพบวัตถุต้องสงสัยบริเวณห้องผู้โดยสารขาออก เจ้าหน้าที่แจ้งผู้โดยสารวางสัมภาระใส่ตะกร้า เจ้าหน้าที่ทำการวิเคราะห์ภาพหาวัตถุระเบิด แหล่งพลังงาน ตัวจุดชนวน และอุปกรณ์การตั้งเวลา หากพบวัตถุระเบิด กดหยุดเครื่องให้วัตถุอยู่ในอุโมงค์เครื่องเอ็กซเรย์ เจ้าหน้าที่แจ้งเวรอำนวยการบิน เวรอำนวยการบินแจ้งผู้อำนวยการ
ศูนย์หกเจ็ดหนึ่งวสองค่ะพบวัตถุต้องสงสัย ดูแล้วเหมือนจะเป็นวัตถุระเบิดนะคะ
กันคนให้ห่างจากจุดที่พบวัตถุต้องสงสัย ระยะห่างประมาณ หนึ่งร้อย เมตร สำหรับวัตถุขนาดเล็ก และประมาณ สี่ร้อย เมตร สำหรับวัตถุขนาดใหญ่ แผนผังการแจ้งข่าวกรณีการแทรกแซงโดยมิชอบด้วยกฎหมาย แจ้งเบอร์โทรศัพท์ตามแผนผังการแจ้งเหตุหรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง เจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ทำการเก็บกู้วัตถุระเบิด เก็บวัสดุอุปกรณ์ที่ปิดกั้นบริเวณ และวัตถุลดแรงระเบิดต่างๆ ให้พื้นที่กลับคืนสู่สภาพปกติ และจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานเสนอต่อผู้บังคับบัญชา เอกสารที่เกี่ยวข้อง